นี่แหละหัวยุ่งๆมาทำผม
หัวยุ่งๆมาเฮ็ดผมเนาะค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้พ้อกับสาวอีสานอีกแล้วเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะมื้อนี้เดี๋ยวสาวอีสานสิพามาเบิ่งว่าเฮาสิมาเฮ็ดอีหยังกันเบิ่งหัวดูค่ะ หัวหยุ่งเหยิงจังซี่ไหมค่ะเฮาสิมาเฮ็ดอีหยังเนาะเฮาสิมาเสริมสวยเด้อค่ะมื้อนี้มึงดูเนี่ยค่ะเบิ่งหัวสาวอีสานดูเนี่ยผูกกะหยาเลยค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งเนาะค่ะว่าสาวอีสานสิเฮ็ดอีหยัง
อัน โอ้
เนาะทรงใด
ผมงง
ลองดูค่ะ
หันข้างๆมา
เนี่ยค่ะปาเฮาไปเสริมสวยกันค่ะมื้อนี้เฮาไปเสริมสวยกันเนาะค่ะเฮาไปเบิ่งว่าร้านใดเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสาวอีสานสิพาไปเสริมสวย
อันนี้ยุ่ง อันนี้ยุ่งยุ่งเลย
มาสภาพแบบคือผีเลยค่ะนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งตอนเฮาออกไปเนาะค่ะเนาะว่ามันสิออกไปเป็นจังไดเนาะค่ะเนาะเนี่ยเนาะไปไปกันเลยค่ะไปมาแล้วค่ะฮอดร้านแล้วเด้สาวอีสานอยู่หน้าร้านแล้วค่ะสิมาพ้อกับน้องเอาไปใส่ละ น้องหยังเนาะค่ะ
น้องกิฟค่ะ
น้องกิฟ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องกิฟค่ะน้องกิฟร้านเสริมสวยเจ้าของร้านเสริมสวยได้ซื้อร้านหยังก็
ไอริสบิวตี้ค่ะ
ชื่อไอริสบิวตี้ค่ะทางลงกาดพุดเนาะทางลงกาดพุดอำเภอปายเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้อนี้เราสิมาเบิ่งว่าลีลาของว่าน้องกิฟสิเป็นจังไดเนาะค่ะเนาะอ่าสิสวยขนาดใดสิอ่ามึงดูสิเฮ็ดทรงผมสาวอีสานออกมาคือสิเฮ็ดทรงไปงานเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
สิเกี่ยวเนาะค่ะมื้อนี้เนาะเราไปเบิ่งกันว่าเราสิเกี่ยวออกมาเป็นจังไดเนาะค่ะ
เดี๋ยวนี้แนะน้องทำเคราตินให้
ไปค่ะเฮาสิไปเฮาสิสระผมก่อนแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
เฮาสิสระผมก่อนมื้อนี้ อันนี้คือภายในร้านเด้ค่ะอุ้ยร้านนอกเขาหนาอยู่เด้ค่ะมึงดูบรรยากาศดีค่ะ บรรยากาศดีขนาดเดี๋ยวให้นุ่มเนื้อเก็บภาพด้วยค่ะ เก็บภาพตอนที่น้องกำลังสระลังหยังอยู่สิเนาะสระเลยไม่ค่ะสระเลยมันได้เวลาก็ทำสีขนาดเนี่ยค่ะสบายเลยมีคนสระผมนวดหัวให้เนี่ย
ม่วนหัวเลยเนาะ
นวดชอบก็นวดหัวเนี่ยนวดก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 ดเนี่ย
ต้องถามความรู้สึกคนสระ
อืมฟินเลยอ่ะ มันเฮ็ดให้เราผ่อนคลายนำเด้อค่ะเนาะ ผ่อนคลายด้วย แต่บางคนเพิ่นก็ใส่น้ำอุ่นเนาะสระผมเนาะ
จ้าถ้าเป็นน้ำอุ่นส่วนมากจะอยู่ที่ราคาค่ะ
อ้าวเหรอ อ๋อ
เพราะว่าหนังศีรษะมันแห้งค่ะ
อ๋อบ่แนะนำให้เอาอั่นน้ำอุ่นเนาะค่ะเนาะ
จ้า
จะชอบเป็นรังแค
ต้องใช้น้ำเย็น น้ำปกติ
อืมน้ำเย็นเนี่ยสดชื่นดี
น้ำปกติ
อืม เนี่ยค่ะนวดหัวเนี่ยโอ้สุดยอดเลย
ดูลีลาแม่ค้าเนาะ
อืม
<laughs> ดูแลช่างอะ
เนี่ยค่ะ เพื่อนๆนักท่องเที่ยวมาเที่ยวปายเนาะค่ะเนาะ อยากนวดอยากอยากสระผมอยากเสริมสวยนะคะแวะมาที่ร้านน้องไอริสเลยค่ะ ทางลงกาดพุทธเนาะเนาะเหนือเนาะ
ใช่
หาง่ายค่ะ ตั้ง จี พี เอส มาได้เลย
เลี้ยวลงตลาดริมปายก็อยู่ซ้ายมือ
แม่น ราคาไม่แพงราคาย่อมเยาเนาะน้องไอริสเนาะ
ค่ะ
สระไดนี่หัวเท่าใดคะ
ผมสั้นจะแปดสิบค่ะ
ผมสั้นแปดสิบค่ะ ผมยาว
อ่าหมดเกินร้อยห้าสิบค่ะ
ผมยาวไม่เกินร้อยห้าสิบสระไดเนาะค่ะเนาะสระไดแล้วทำเกลียวแล้วคะ
ทำเกี๊ยวเพิ่มไปห้าสิบบาทค่ะ
อ๋ออุ้ยแค่ห้าสิบบาทเองค่ะ ไปม้วนเองปวดแขนคนเดียว
ผมเสีย
เออเนาะเนี่ยของสาวอีสานนี่เสียขนาดเลยเนี่ยม้วนเอง เอาแรงว่าเลย อืม
ค่ะมันเป็นเหมือนไอน้ำอะค่ะพี่
เหรออ๋อ
แต่คนเขาออกงานแบบเร่งด่วนเขาไม่มีเวลามาอบไอน้ำเป็นชั่วโมงเนี้ย
อ๋อ นี่เดี๋ยวนี้ก็มีวิวัฒนาแม่เนี่ย
ใช่ค่ะต้องตามไม่ทัน
อ๋อแม่นละ
อืม
ตอนนี้เขาสิล้างออกมันบ่ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ อันนี้ล้างออกแล้วเราต้องสระต้องล้างอีกบ่บ่
ล้างออกแล้วไปได้เลยค่ะ
อ๋อ อันนี้คือบำรุงไว้แล้วเนาะค่ะเนาะ
หัว ใช่ค่ะ
อืมพอสปาแล้วเราก็สิแค่ล้างออกเลยค่ะ
มันดูนุ่มขึ้นเลยเนาะ
ใช่ไหม
เมื่อกี้มันฟู
เมื่อกี้โอ
ชิ้โดชิเด
ย <laughs>
อืมเนี่ยความเงา
เงาบ่
เงาดูมีน้ำหนัก
เออเนาะเห็นได้ชัดเลย อ่าจริงๆต้องเฮ็ดบ่อยบ่ค่ะนี่
อ่าบำรุงอาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละครั้งเลยค่ะ
ถ้าแบบ
สิดีเลยเนาะ
ใช่ถ้าเขาทำเคมีบ่อย
อ๋อ ช่วยฟื้นฟูเนาะเนาะ รู้สึกว่าหัวนุ่มขึ้นมาเลยค่ะ เอาอีหลีเนาะ อันนี้ก็ครั้งแรกเลยค่ะ ครั้งแรกที่ทำนะเนี่ย
อ๋อ
ครั้งแรกที่บำรุง บอกงี้
สปาเครา อันนี้เขาล้างแล้วเนา ค่ะเนาะ
เรียบร้อย
อันนี้ล้างแล้วเราจะเซ็ตผมด้วยค่ะวันนี้เราก็จะมาเป่า
ล้างแล้วต้องเช็ด ดูผมมีน้ำหนักขึ้นเยอะเลยอะ แต่กี้ฟูๆเหรอ
นี่ไงเนาะ
อืม
เดี๋ยวนี้ต้องมาใช้บริการบ่อยๆนะคะน้องไอริสนะ
ได้ค่ะ
จะได้ฟื้นฟูแหมผมเสียขนาดเลยด้วยเนี่ยเสียค่ะ แต่ว่าผมเสียเห็ดเกี่ยวสวยๆเนี่ย
จะแหมมันอยู่เงิน
เนาะ โอ้
หัวแหละ
มันแข็งมันกระด้างดีไหม
นอนทับเลยจ้า ผมน้องมันเป็นผมเส้นเล็ก
เนี่ยค่ะขั้นตอนค่ะขั้นตอนน้องเขาจะเอ่อสระแล้วเนาะค่ะแล้วก็สิล้าง
ทีนี้จะไป
ใจ
วันนี้เขาจะไปไดเขาจะไปไดเขาจะไปเฮ็ดเกี่ยวต่อเนาะค่ะเนาะ
จะไปไดผม
อ่า
ไปค่ะ
เป็นยังไง ความรู้สึก
สบายค่ะสบายหัวเลย
ฮะ
สบายหัวเลยค่ะป้าไปเฮ็ด
<laughs>
ต่อเลย
เจ้า
เนี่ยค่ะสระผมแล้วแล้วอุ้ยเบาหัวดีขนาดเลยค่ะรู้สึกว่าผม ผมนุ่มเนาะผมนุ่มขึ้นเลยจากผมที่มันเสียนะเสียขนาดเลยค่ะผมใจสารเนาะเนี่ยค่ะเดี๋ยวน้องก็สิน้องไอริสก็สิมาเป่าเป่าแล้วเสียเกี่ยวเนาะเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะช่างช่างผมมืออาชีพห้องหมดเลย อุ้ยนานมากได้บริเขาร้านเสริมสวยเลยค่ะตั้งแต่ว่าอยู่ปลายสิบกว่าปีเอาเพิ่งไปเฮ็ดสีนี่แหละค่ะ ปีเลย
ทำสีนานไหม
อุ้ยนานมากเลยค่ะ เราคงบ่ว่าผู้ใดเฮ็ดให้
เอ้า ช่างมืออาชีพ
ช่างประจำตัวเลย
ทั้งตัดทั้งย้อมไง
ทั้งตัดทั้งย้อมตัดเองพร้อมนะ
ทำเอง นี่จะเป็นสเปรย์ป้องกันความร้อน
นะคะเดี๋ยว ลงมาสเปรย์ป้องกันความร้อนเขาจะลงสเปรย์ป้องกันความร้อนก่อนนะคะเนาะ
ใช้ยี่ห้ออย่างเนี้ย
เอาโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
อ่าเป็น เมลีน่าค่ะ
เมอรีน่า
อ๋อ
ไหนดูน้องไอริส เนี่ยค่ะ
อ๋อ
ของยี่ห้อนี้เลยค่ะเมอรีน่าเนาะ
ค่ะ
เมอรีน่าอันนี้คือสเปรย์ป้องกันความร้อนเนาะ
ใช่
เนี่ยค่ะสิลงตัวนี้ก่อนนี่ค่ะ ค่ะลุยเลย
อืม
ลุยเลยลุยเลย
ละ
ดีขึ้นไหม
ดี
ดีขึ้นเยอะเลยใช่ไหม
เริ่มมีความเงา เริ่ม มันไม่แห้งอ่ะ
เราเข้ามาอย่างกับ สวยไหมพี่เหนือ
สวยดูมีน้ำหนักขึ้น
อืม มีรอยหายหรือยังไม่ค่ะมีรอย
อืม
น้องก็ปวดหัว
ใช่ อ๋อเหรออ๋อ อ๋อมีน้องมาช่วยคนด้วย
แต่ก็แบบค่ะเป็นแค่
อ๋อเหรอเออ ได้ที่ได้ทำเลละ
ยัง
เนาะ
กำลังจะไปดู
อ๋อ
ฉีดสเปรย์ตรงที่หูค่ะ
โอเค ดูหน้าสิ
เดี๋ยว
ต้องเป่าอยู่ไกลๆ
อันนี้ก็ฉีดสเปรย์ค่ะอันนี้ก็ฉีดสเปรย์นะคะ
ตั้งเรดาร์ดีๆ
ดอกไว้จังหน่อย
สีผมมันก็ยังแงมอยู่แล้วเนี่ย ปลายมัน
อันนี้ใครดำไหมคะ
ปลายมันค่อยดำแล้วเนาะ อ๋อ
น่าจะช่วงสีสีไปค่ะ
เอาเป็นพวกสีไอ
เนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้วเฮ็ดเกียว
หมุน
สวยปะค่ะเฮ็ดเกียวแล้วเด้เนี่ยใช่ค่ะเฮ็ดเกียวแล้ว นี่ค่ะ
สีผมสวย
เออสวยเนี่ยค่ะอุ้ยมีวอลลุ่มด้วยเห็นไหมดีขึ้น ดีขึ้นกว่าเก่าเยอะ จากอันเก่าแห้งไหมคะแห้งเฮ็ดเจียวแล้วแห้งอันนี้ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนี่ค่ะ
อ่า
เออ สาวขึ้นมาเลยแบบนี้
อืม
เนาะสาวขึ้นมาเลยน้องเหนือของนู่นเนี่ยสวยงามสวยงามเฮ็ดเจียวแล้วเด้ค่ะฝีมือน้องไอริสค่ะน้องไอริสเนี่ยค่ะผู้ใดสิมาผู้ใดสิมาเฮ็ดผมเนาะค่ะเนาะน้องไอริสเนาะ
ค่ะ
ไปงานไปหยังนี่เนาะสามารถมาเฮ็ดได้เลยเด้อค่ะแล้วน้องไอริสรับแต่งหน้านำเนาะ
แต่งหน้า
แต่งหน้าแต่งพวกแต่งหน้าเจ้าสาวนี่รับบ่
รับค่ะ แต่งหน้าออกงานแต่งหน้าเจ้าสาว
อ๋อ อ๋อค่ะแต่งหน้าเจ้าสาวแต่งหน้าออกงานงานเลี้ยงงานวันเกิดงานขึ้นบ้านใหม่อิหยังก็ได้หมดเนาะค่ะเนาะอ๋อมาหาน้องไอริสได้เลยค่ะแล้วก็มีมีมีหยังอีกค่ะในร้าน
ได้ค่ะ มีที่ร้านมีสปา สปาหน้าใสค่ะจะพวกเป็นของ
อืม
Nu Skin ค่ะ ช่วยเรื่อง อ่า ริ้วรอย ฝ้ากระริ้วรอยพวกเนี้ยค่ะ
อ๋อพวกความงามไหมค่ะเกี่ยวกับริ้วรอยจุดด่างดำเนาะค่ะเนาะสปาหน้าให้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 ความใสสว่างของใบหน้าเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บำรุงผิวหน้านำเนาะค่ะเนาะอ่าใช้ของยี่ห้อหยังเกาะค่ะ Nu Skin
ของ Nu Skin ค่ะ ที่ร้านจะใช้ของ
อ๋อ
อ่า ว่านหางจระเข้ อ่า ยี่สิบสี่ เค ทองคำ อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เป็นพวกบำรุง
ค่ะเป็นธรรมชาติเลยเนาะ
อืม ค่ะ
อ๋อสิมีโปสเตอร์หรือว่าภาพเนาะค่ะเดี๋ยวสาวอีสานสิขึ้นให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะถ้าผู้ใดต้องการที่ว่าอ่าปรับสภาพผิวหน้าเนาะค่ะเนาะ
ใช่ ค่ะ
ปรับสภาพผิวหน้าค่ะแล้วก็บำรุงผิวหน้าสปาหน้าเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
บ่แม่นว่าร้านเสริมสวยเฮ็ดผมอย่างเดียวบ่แม่นเนาะค่ะเนาะ
ทำทุกอย่างค่ะ <chuckles>
<laughs> น้องไอริสทำทุกอย่างเลยค่ะสปาหน้าเนาะค่ะเนาะบำรุงผิวหน้าสปาทั้งผมทั้งหน้าเลยค่ะ
ค่ะ
ขัดหน้าพร้อมแม่นบ่ค่ะ
อ่า ที่ร้านจะเป็นสปาไม่ ไม่ขัด เป็นเน้นเป็นดีท็อกซ์ผิวล้าง
อ๋อ
อ่า สารเคมีสารเครื่องสำอางตกค้างอะค่ะ
อ๋ออ๋อจะเป็นเน้นพวกดีท็อกซ์แล้วก็บำรุงเนาะค่ะเนาะอ๋อค่ะแล้วก็มีทั้งสระไดร์ทำสีผมเนาะค่ะเนาะยืด
ค่ะ ทาเล็บเจล ยืดผม ทำสีงานเคมีทุกอย่างค่ะ
อืมอุ๊ยเก่งจังเลยตัวแค่นี้แหม <chuckles> ตัวตัวแค่นี้เก่งจังเลยทำทุกอย่างเลยนะเนี่ยครบวงจรมาหม้องเดียวครบวงจรเลยเนาะค่ะเนาะ
<chuckles> ค่ะ
ร้าน Iris Beauty ทางลงกาดพุธเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
หม้องนี้ช่วงนี้มีโปรหยังบ่คะ
ตอนวันนี้มีโปร อ่า ทำหน้าค่ะ จาก เก้าร้อยห้าสิบ เหลือ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
โอ๊ยทำไมลดโอ้โฮครึ่งต่อครึ่งเลยเด้อค่ะเกินครึ่งด้วยซ้ำหา
<chuckles> เกินครึ่งค่ะ
มีอะไรมั่งคะในโปรในโปรเฮ็ดหยังแหน่ในโปรอะ
จะมีดีท็อกซ์ผิวนะคะ แล้วก็มี อ่า ไอโคเย็นกระชับรูขุมขนค่ะ แล้วมีโอโซนทองคำทำให้หน้าฟูขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อยู่ในโปรนี่เลยแม่นบ่คะ
อยู่ทั้งหมดเลยค่ะ
อ๋อครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งอ๋อหกขั้นตอน
หกขั้นตอน ค่ะ
ครั้งหนึ่งกี่นาทีกี่ชั่วโมงคะ
อ่า ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วแต่
อ๋อหนึ่งชั่วโมงต่อครั้ง เฮ็ดออกมานี่หน้าเด้งสวยเลยแม่นบ่ค่ะ
เด้งสวย
เดี๋ยวรอบหน้าเนาะค่ะ เดี๋ยวสาวอีสานสิมาลองค่ะ สปาหน้าบ่เขาเอิ้นน่ะเขาเอิ้นหยังเกาะ ที่โปรค่ะนะ
อ๋อ สี่ร้อยห้าสิบค่ะ
สี่ร้อยห้าสิบ ค่ะ คือครบเลยในเซตนั้นเลยเนาะ
ใช่
ต่อครั้งเนาะ ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงไหมค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เนาะ เดี๋ยวนี้สาวๆเราบ่ได้เดะค่ะ เราต้อง อ่า ผู้หญิงอย่าหยุดสวยไหมค่ะ สุขภาพดี
<chuckles>
เรามอง มองกันที่ใบหน้าก่อนไหมค่ะ หน้าสวยมาก่อนแล้วผู้ใดก็ต้องเบิ่งหน้าก่อนเนาะ แม่นบ่หนุ่มเหนือ หนุ่มเหนือสนใจบ่เฮ็ดหน้า
แม่น สนใจ
คอร์ส คอร์สละสี่ร้อยห้าสิบหนึ่งเนาะ ลดเหลือเนาะ
ค่ะ
ช่วงโปรค่ะ จากโปรเก้าร้อย
เก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ
เก้าร้อยห้าสิบ ลดเหลือสี่ร้อยห้าสิบ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวรอบหน้าเนาะ รอบหน้าเดี๋ยวสาวอีสานสิพามาลองค่ะ มา มา อ่ะ โปรถึงเมื่อไหร่คะ
ยี่สิบห้าค่ะ
ยี่สิบห้าเดือนนี้เหรอ
ค่ะ
ฮะ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว
<laughs> ปีสองสองเอ็ดแล้วกัน ยี่สิบสอง
สาวเอ็ดแล้ว ยี่สิบสอง โปร โปรสิ้นวันที่ ยี่สิบห้า นี้นะคะ หมด อ๋อ จะมีโปรต่ออยู่ค่ะ
มีเรื่อยๆค่ะ
อ๋อ ถ้า ถ้า ถ้าหลุดโปรนี้ แต่ว่าถ้าจะใช้โปรนี้ให้มาก่อนวันที่ ยี่สิบห้า เนาะค่ะเนาะ เดือนนี้เลยค่ะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะ เพราะว่าอันนี้ก็เฮ็ดคลิปวันที่ ยี่สิบสอง เนาะค่ะ ยี่สิบสาม เนี่ย ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า โอ้ย สองมื้อโปรค่ะ <laughs> แต่ว่าก็จะมีโปรใหม่ออกมาเรื่อยๆเนาะน้องไอริสเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม อันนี้ข้อมูลดีๆเด้อค่ะ กับสำหรับใครมีปัญหากับเส้นผมเนาะค่ะ ผมเสียผมหยังต้องมาสปาผมไหมค่ะ นี่แม่ของสาวอีสานเสียค่ะเด้อ สปาแล้วค่ะ ดึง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 ลงไหม
ดูมีน้ำหนัก
นะคะ ดูมีน้ำหนักไหมค่ะ แต่เราสิไปออกงานเนาะ ไปออกงานนี่เราสระผมมาเองก็ได้ ถ้าเรารีบด่วนไหมค่ะ เรามาให้น้องไอริสเฮ็ดผมให้เนี่ยค่ะ สิยกหน้านางหรือว่าสิเฮ็ดช่อเฮ็ดหยังขึ้นได้หมดเนาะค่ะเนาะออกงานเลยค่ะ
ได้ค่ะ
สามารถ โอ้ย ที่ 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 ที่แน่ๆก็คือ รับแต่งหน้าเจ้าสาวด้วยนะคะ สนใจไหมหนุ่มเหนือเนาะ หรือแต่งหน้าไปงานแล้ว น้องอลิสยังมีทำอะไรนะคะ สัก
มีสักคิ้วสไลด์ค่ะ แล้วก็มีสักปาก มีจี้ขี้แมลงวัน มีติ่งเนื้อค่ะ
อ๋อ
พวกสิ่งที่เราอยากเอาออกเงี้ยค่ะออกได้ค่ะ
เอาออกแน่นอนอุ๊ย ทำไมเก่งจังเลยอะ อันนี้ไปเรียนมาหมดเลยใช่ไหมคะ
<chuckles> เรียนค่ะ มีใบประกาศพร้อม
อ๋อ
คือเหมือนเราไปเรียนเพื่อให้ลูกค้ามั่นใจว่าเราเราทำเป็นเงี้ยค่ะ
ค่ะ อุ๊ย ตัว เห็นตัวแค่นี้เก่งขนาดเลยค่ะ เฮ็ดเป็นทุกอย่างแหม เจ้าของสาวอีสานเอาออกได้บ่คะนี่ เขาเอิ้นอิหยัง
ได้ค่ะ
เนี่ยค่ะเขาเรียกอะไรอะ เป็นหลุมๆเนี่ย เห็นบ่
ไอ้ดำๆเนี่ยค่ะ
ค่ะอันดำๆอะ
มันน่าจะเป็นรอยไหม้อะไรสักอย่าง น่าจะไม่ใช่กระคิ้วว่า
เหรอคะอยู่ๆมันขึ้นคนเดียวนะ อันนี้เมื่อก่อนวงเล็กๆนะคะ เดี๋ยวนี้วงใหญ่แล้ว หรือว่าอายุมากขึ้นก็ไม่รู้เนาะ
น่าจะเป็นฝ้าไอ้ฝ้าผีเสื้อกับหัวใจนะคะ
ค่ะ อันนี้จะออกไหม
น่าจะเป็นแพ้อะไรสักอย่างค่ะ
เหรอคะ มันจะหายดำได้ไหมอะ เป็นวงน้อยๆเนี่ยค่ะ
มันจะมีลูกค้าน้องแกแกแกก็เป็นเหมือนกันค่ะ
เหรอคะ
แกก็มาจี้ออกเหมือนเหมือนจี้เลย
เหรอ เนี่ยค่ะ สักคิ้ว สักขอบตานี่ได้หมดแม่นบ่คะเนี่ย
ขอบตามยังหมกล้า <laughs> มันใกล้ตาค่ะ
ยังเหรอคะ อ๋อแต่ว่าคิ้วมิตินี้ทำแล้วเนาะค่ะ อ๋อ ดีค่ะ ยังเงินพึงถึงความปลอดภัยของลูกค้าด้วยค่ะ ว่าขอบตานี่ยังบ่ยัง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 บ่กล้าค่ะบ่อ่าลูกค้าก็ยังคือสิบ่กล้าคือกันล่ะค่ะ
ยัง
<laughs> เพราะมันไกลดวงตาเนาะน้องไอริสเนาะ
ค่ะ
ค่ะก็ฝากไว้นำเนาะค่ะผู้ใดอยากสักคิ้วเนาะโอ้อันนี้สักสักคิ้วเท่าไหร่คะ
อ่าที่ร้านราคาเต็มอยู่ที่พันห้าค่ะจะมีโปรโมชั่นมาเรื่อยๆเหมือนพันห้าเติมฟรีหนึ่งครั้งเนี่ยค่ะก็เฉลี่ยครั้งละเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
อ๋อ ค่ะแล้วสักปากล่ะคะ
ปรับราคาเท่ากันค่ะ
ค่ะมันจะเป็นมุมเลยใช่ไหมคะสักปากเนี่ย
พันห้า ใช่ค่ะมันคือจะเป็นสีธรรมชาติไปเลย
เหรอคะทั้งปากเลยเหรอ
ใช่ทุกทั้งปากเลย
อ๋ออย่างของน้องไอริสนี่สักไหม
ไม่ได้สั่ง
อ้าวเหรอแต่เป็นคนปากสวยนะคะปากสวย
ขอบคุณค่ะ
ปากนิดจมูกหน่อยตานิดจมูกหน่อยน้องเขาคมค่ะน้องเขาสวยค่ะเนาะช่างเสริมสวยสวยนี่คนมาเฮ็ดก็อยากสวยคือช่างนะคะ <chuckles> เนาะอันนี้ก็ได้ข้อมูลดีๆเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะถ้าผู้ใดอยากอ่าสักคิ้วสักปากเนาะค่ะเนาะเฮ็ดผมโอ้ครบวงจรเลยค่ะอยู่นี่สปาหน้าพร้อมสปาผมพร้อม
ค่ะ
ยังแต่บ่ทันได้ขัดตัวเนาะค่ะเนาะคือคือขัดอยู่บ่ขัดเนาะ
<chuckles> ยังค่ะ
ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะข้อมูลดีๆจากน้องไอริสเนาะค่ะเนาะฝากไว้นำค่ะร้านเสริมสวยทางลงกาดพุธเนาะค่ะน้องไอริสบิวตี้ไอริสบิวตี้เนี่ยค่ะครบวงจรเลยค่ะมาหม้องเดียวอยากเฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดได้เบิดเลยเนาะน้องเขาโอ้ความสามารถมากเลยค่ะเก่งอีหลีอายุแค่นี้เนาะค่ะเนาะโอ้โฮมีร้านเป็นของตัวเองแล้วเด้ค่ะเนาะอ่าน้องไอริสก็รอให้บริการลูกค้า
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ทุกระดับประทับใจเด้ค่ะมาโลดเด้อค่ะมามามาน้องไอริสเนี่ยค่ะถือว่าน้องเขาโอเคเป็นเป็นเป็นเด็กรุ่นใหม่แหมค่ะเนาะแล้วก็ความสามารถสูงเลยเพราะว่าเฮ็ดได้หลายอย่างเฮ็ดได้หลายอย่างมากๆเลยขอบคุณหลายๆค่ะข้อมูลดีๆมื้อนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเบิ่งว่าสาวอีสานสิไปไสแต่ว่าสาวอีสานสิมาทิ้งท้ายหน่อยหนึ่งสิมาสปาหน้าเนาะ
ขอบคุณค่ะ ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าเราสิมาเฮ็ดเอ่อวิธีการเนาะว่าเฮ็ดจั่งใดแหน่อยู่ในคอร์สในคอร์สสี่ร้อยห้าสิบเออ
สี่ร้อยห้าสิบ <chuckles>
อยู่ในคอร์สสี่ร้อยห้าสิบสาวอีสานจองไว้ก่อนจองไว้ก่อนเด้อหมดโปรแล้วก็
ค่ะ
หมดโปรแล้วก็จองไว้ก่อนเนาะตามนี้เดี๋ยวเราสิมาเก็บคลิปต่อไปค่ะเอามาฝากเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะผู้หญิงอย่าหยุดสวยค่ะเนาะสโลแกนอย่างผู้ชายนี่ถอยออกไป
ได้ค่ะ
<chuckles> ผู้ชายผู้ชายอย่าหยุดหล่อ
เดี๋ยวรอบหน้าจะมาทำหน้า
<chuckles> สวัสดีและขอบคุณหลายๆค่ะฝากติดตามสาวอีสานอีสานลงไปเหนือนำเด้อค่ะช่อง YouTube เนาะค่ะเนาะมีอย่างดีๆเดี๋ยวสาวอีสานสิมาแบ่งปันให้อีกเนาะค่ะเนาะอันนี้ของอำเภอปายค่ะอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะโอเค